ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม มาดูชมต้นแรกกันครับผม อันนี้กำลังเริ่มมียอดอ่อนออกมานะ อันนี้จะเป็นอัศวินม่วง อัศวินม่วงจะออกดอกเป็นช่อที่ดกแล้วก็สวยนะ ถ้าไม้สมบูรณ์ อันนี้ไม้แห้งมากขาดน้ำผมเพิ่งยกมาเปลี่ยนดินนะ เปลี่ยนดินได้2 วันก็รดน้ำไปก็รู้สึกจะสดชื่นขึ้นมานะ ก็เป็นไม้ประมาณนี้นะ ไม่ได้แต่งรากอะไรเลยก็เพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนดินพยุง ขาดน้ำไปก็เลยทำให้ไม้ซูบผอมไปไม่ค่อยสวย ตัวนี้จะสมบูรณ์ดีนะ ตัวนี้ผมตัดแต่งกิ่งเยอะเลย <laughs> ตัดเอาไปเสียบต้นไม้นั่นแหละ อันนี้ดอกชั้นเดียวตัวนี้นะ อีกกิ่งหนึ่ง จะเป็นดอกสองชั้นนะ กิ่งฝั่งตรงนี้จะเป็นดอกสองชั้น สองชั้นก็จะเป็นส่วนออกสีสวยอยู่นะ สวยเยอะสวยนะ จะออกสี ไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วย โอเคนะ เอาไปเดากันแล้วกันว่า ต้นนี้มีดอกชั้นเดียวและสองชั้นนะเพราะผมเสียบสองกิ่งเอาไว้นี่ ประมาณนี้นะ ก็คู่นี้380 บาทอันนี้ไม้สมบูรณ์น่าเลี้ยงนะคู่นี้380 บาทนะไม่แพงหรอกนะเพราะค่าส่งกินไป100 กว่าบาทแล้วทุกวันนี้ มาดูไม้คู่นี้บ้าง อันนี้ไม้เสียบสูงๆนะ เสียบสูงมาก อันนี้ จะเป็นแดงลงซับนะกิ่งนี้แดงซับก็คือตัวนี้นะเป็นแดงลงซับ กิ่งนี้จะเป็นไม้ตัวใหม่ที่ผมผสมขึ้นมานะแต่ว่าเขาให้ช่อดอกที่โอเคใช้ได้นะ ดอกจะเป็นแบบนี้นะ เวลาบานใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสีแดงนะแล้วก็นานๆไปก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้นะเป็นดอกชั้นเดียว ใบโอเคใช้ได้นะช่อดอกก็โอเค แน่นดีนะแน่นดี อันนี้ไม้แรกนะดอกแรกนะดอกใหม่เองดอกใหม่ของเพิ่งออกดอกนี่แหละนะ เป็นไม้ตัวใหม่ไม่มีชื่อหรอกเอาไปตั้งชื่อเอาก็แล้วกัน ไม่มีชื่อนะ ก็อันนี้เป็นไม้สูงนะ ไม้มีคุณภาพ สง่าด้วยสวย ถูกๆ420 บาทคู่นี้นะ ก็ไม่กี่บาทหรอกถ้าเราไปหาซื้อตามร้านอะไรตกละต้น200 กว่าบาทเลยนะเนี่ยจริงนะไม้สูงต้นละ200 กว่าบาทเลยนะขายกันเนี่ย อันนี้รวมส่งให้ทุกอย่างคู่นี้420 บาท ก็มาดู ตัวนี้บ้าง อันนี้ เผื่อเราจะไปเสียบงานอย่างที่ผมเสียบนะ อันนี้เป็นกิ่งดำสวยนะ ดอกธรรมดานะเป็นไม้ดอกธรรมดานะ เป็นญี่ปุ่นธรรมดาดอกธรรมดาเลยนะอันนี้ดอกไม่มีอะไรพิเศษอะไร สองตอนนี้เป็นกิ่งดำอันนี้เป็นกิ่งธรรมดา เพื่อเราจะเอาไปเสียบสร้างงานหรือไปเลี้ยงเพื่อเอาไปเป็นต้นแม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงเป็นต้นแม่พันธุ์ได้นะได้ หรือเราจะเอาไปเสียบได้หมด อันนี้ก็ไปถูกเองนะ320 บาท สามต้นนี้นะไป320 บาท อันนี้หักค่าส่งให้ทุกอย่างนะอยู่ในตัวนี้แล้วนะ320 บาท ไม่แพงหรอกเนาะค่าส่งก็กินไปเยอะแล้ว ก็เผื่อเราจะได้ไม้ที่สมบูรณ์นะเอาไปเลี้ยงไปเสียบหรือเราจะเอาไปเลี้ยงเป็นต้นแม่พันธุ์ได้ เพื่อเราจะเอาฝักมาเข้าเมล็ดจะได้ลูกไม้แบบนี้มาเยอะๆเอาไว้ทำงานกัน ก็เช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอ กันใหม่อ๋อต้นที่ผมขายก็คือ 3,000 น่ะโน่นแขวนไว้นั่นเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง นะ มาดูก็แวะไม้สวยของคนพี่แวะไม้ดอกสวยๆของคุณพี่ก่อน ที่คุณพี่ ช่วยรับไว้นะประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ต้นนี้นี่ ไม้เก่าแก่มาก อันนี้ ปล่อยแห้งมากเลยนะเก่าแก่มาก อันนี้ผมแขวนไว้เนี่ย จะมีกิ่งปทุมมาสองกิ่งที่ผม ถ่ายเมื่อคืนอันนี้กิ่งตัวกิ่งตัวเดิมเขาจะดอกชั้นเดียวแบบนี้ดอกสวยมากนะดอกออกดอกสวยสวยเลย อันนี้ผมไป3,000นะ ถ้าไม่มีท่านไหนรับ เดี๋ยวก็จะลงกระถางเตรียมลงกระถางนะ อันนี้รับโอเคนะไม้แห้งดีเพราะไม้ขาดน้ำอยู่แล้ว ไม่ได้ดูแล <laughs> ไม่ดูแล ประมาณนี้แหละนะแวะมาทักทายไม้กลุ่มนี้หน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะขอบคุณ อันนี้มีเจ้าของนะคุณพี่ใจดีมาก อันนี้ดอกสวยนะคุณพี่ ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ